สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ขอแนะนำตัวระบบ pos เล็กๆนะครับชื่อ DIMPOS นะครับเป็นระบบที่พัฒนาโดยใช้ตัวเว็บแอปพลิเคชันนะครับ ก็คือสามารถรันได้บน พี ซี แท็บเล็ตนะครับได้นะครับอาอย่างตัวที่ผมใช้นี่เป็น iPad Air นะครับโดยหลักๆนะครับ ส่วนประกอบก็จะมีตัว Printer นะครับ ซึ่ง Printer ที่จะรองรับตัวเว็บแอปพลิเคชันจะต้องเป็น Printer ที่เป็น web print นะครับ ก็คือไม่ต้องแชร์ผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เป็น Printer ไอ พี นะครับ แต่ว่าเราสามารถเรียกใช้งานหรือว่าควบคุมผ่านตัวเว็บแอปพลิเคชันได้นะครับแล้วก็ตัวที่สองจะเป็นตัวลิ้นชักเก็บเงินนะครับตรงนี้เราก็จะใช้ตัว JavaScript นะครับ เป็นตัวควบคุมปรินเตอร์แล้วก็ตัวลิ้นชักเก็บเงินนะครับโดยตัวระบบเมื่อเข้ามาหน้าจอก็จะเป็นตัวล็อกอินนะครับลองกดล็อกอินแป๊บนึงนะครับอ่าโอเค หน้าจอหลักๆจะประกอบไปด้วย สาม ส่วนนะครับ ก็คือส่วนแรกจะเป็นส่วนของโต๊ะนะครับ ส่วนที่สองจะเป็น Category นะครับ จะเป็นประเภทของรายการอาหารนะครับ ส่วนเมนูก็คือรายการอาหารทั้งหมดนะครับ ส่วนออเดอร์ก็จะเป็นรายการที่เราทำการซื้อขายนะครับของวันนะครับ Closing ก็จะเป็นการปิดบัญชีประจำวันนะครับอลองดูหลักๆ หน้าจอแรกจะเป็นหน้าจอของโต๊ะนะครับ ก็จะมีรายชื่อโต๊ะนะอันนี้ผมกำหนดเป็น ที หนึ่ง ถึง ที สิบห้า นะครับ ในกรณีที่เรามีเยอะกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็สามารถปรับลดเพิ่มเติมได้นะครับหลักการใช้งานง่ายมากก็คือเราเลือกโต๊ะที่เราต้องการใช้งานนะครับ สมมติว่าผมจะเปิดโต๊ะใหม่นะครับเป็น ที สอง เนี่ยครับ เราก็เลือก category ที่เราต้องการนะครับ ประเภทอาหารนะครับ อย่างเช่นผมเลือกเป็นพวกขนมปังนะครับ เราก็เลือกรายการที่เราต้องการได้เลยนะครับ ก็จิ้มจิ้มไปนะครับ จากนั้น <coughs> เราสามารถกดคิดเงินตรงนี้ได้นะครับ ตรงเปตรงนี้นะนะครับมันจะเป็นหน้าจอขึ้นมาให้นะครับ จากนั้นเราก็กำหนดจำนวนเงินรับเข้าไปนะครับ สมมติว่ารับมาเป็น ห้าร้อยอย่างนี้นะครับเราก็กด payment นะครับระบบมันก็จะพิมพ์ให้นะครับ แล้วก็เปิดลิ้นชักพอดีผมล็อกอยู่เนาะพอดีเมื่อกี้ผมล็อกอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัว preview นะครับว่าชำระเงินอะไรยังไงเท่าไหร่ตัวอย่างใบเสร็จนะครับ จากนั้นเราก็กลับไป ใช้งาน ที่หน้าจอของ เลือกโต๊ะได้นะครับ ในกรณีที่เราใช้งานพร้อมๆกันหลายๆโต๊ะก็สามารถทำได้นะครับอย่างเช่นผม เปิดที่โต๊ะ โต๊ะหนึ่งนะครับผมเลือกเมนูเข้าไปก่อน เราสามารถคลิกกลับมาที่ table เหมือนเดิมได้นะครับแล้วก็เลือกโต๊ะใหม่นะครับ ก็เลือกประเภทอาหารที่เราต้องการนะครับ หรือถ้าเราอยากดูเยอะๆนะครับก็กดตรงเมนูก็ได้นะก็จะแสดง รายการทั้งหมดเลยนะครับที่ที่มีนะครับเราก็เลือกเอาเอง ตรงนี้ผมก็จะเลือกไปนะ สมมติว่ามีโต๊ะใหม่มาอีกนะครับเราก็เปิดไปเรื่อยๆนะครับ ก็แค่คลิกๆเข้าไปนะครับ จากนั้นจะไปชำระเงินที่โต๊ะไหนก็มาที่ table เหมือนเดิมนะครับก็เลือก รายการโต๊ะที่เราต้องการนะครับซึ่งแต่ละโต๊ะที่ดูจะมีราคากำกับอยู่นะครับว่า ค่าใช้จ่ายทั้งหมด ยอดยอดรวมทั้งหมดเป็นเท่าไหร่นะครับของแต่ละโต๊ะนะครับ เราอยากดูโต๊ะไหนนะครับก็แค่คลิกดูโต๊ะนั้นนะครับคลิกตรงนี้ มันก็จะเปลี่ยนเมนูมาให้นะครับ ในกรณีที่เราอยากเพิ่มลดจำนวนรายการอาหารนะครับให้กดตรงปุ่มแก้ไขตรงนี้นะครับ จะมีปุ่มบวกเพิ่มลบให้นะครับ ตรงนี้ ยู ไอ อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเดี๋ยว อาจจะปรับอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ ลองใช้ตัว demo ดูไปก่อนนะครับ จากนั้นก็กดถ้าเสร็จก็กดที่แก้ไขอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นถ้าเรา <coughs> อยากจะ preview ตัวใบเสร็จก็ทำได้กด print preview ตรงนี้นะครับ หรือว่าจะพิมพ์เลยก็ได้นะครับแต่ตรงนี้มันจะ พิมพ์แค่ใบเสร็จนะครับแต่ว่ายังยังไม่ได้คิดเงินจริงๆนะครับ แต่ว่าระบบก็จะพิมพ์ออกมาให้นะครับก็จะเป็นใบเสร็จแบบนี้นะ ในกรณีที่เราจะคิดเงินนะครับก็กด payment นะครับแล้วก็ใส่จำนวนเงินเข้าไปนะครับ ผมจะมีตัวจำนวนเงินที่เป็นจำนวนเต็มให้นะครับอย่างเช่นผมบอกว่ารับมาแบงค์หนึ่งพันนะครับก็กดตัว หนึ่งพัน เลยนะครับ ก็กด payment นะครับ แล้วก็กดพิมพ์คิดเงินแล้วก็เปิดลิ้นชักออกมาแบบนี้นะ ซึ่งตัว iPad ตรงนี้มันจะ connect ที่ Wi-Fi นะครับที่วงเดียวกันนะวงแลนนะพอดีผม มี Wi-Fi แชร์ไว้อยู่ครับตรงข้างๆแล้วก็ตัวปรินเตอร์ก็ต้องต่อสายแลนไว้นะครับ เดี๋ยวจากนั้นเดี๋ยวจะไปทำเดี๋ยวจะคุยกันเองนะครับ โดยเราแค่ตั้งค่า ไอ พี ตัวปรินเตอร์ไว้นะครับว่า ไอ พี เท่าไหร่ เดี๋ยวตัว ตัว DIMPOS จะ connect ให้เองนะครับ ตัวแอปจะเป็นเว็บนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเข้าใช้งานเราก็เข้า ผ่านตัวเว็บเบราว์เซอร์ปกติเนี่ยครับเพียงแต่ว่า เราจะต้องทำเป็น create home app shortcut นะครับโดยมาที่ ยู อาร์ แอล ที่ผมส่งให้นะครับจากนั้นก็ไปที่ปุ่มแชร์นะครับ มันจะมีเขียนว่า add to home screen นะครับปุ่มนี้นะฮะ อ่ามันจะขึ้นเป็น dimpos ให้นะครับเราก็กด add เดี๋ยวเมนูจะไปอยู่ไอคอนแอปเนี่ยจะไปอยู่ที่หน้าจอให้เองนะครับซึ่งตรงนี้ผม add ไว้แล้วล่ะนะครับ ซึ่งจะอยู่ ตรงนี้นะครับ อ่าเราก็กดเข้าไปก็จะเป็น หน้าจอที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับ โอเคครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าใคร มีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อติชมอะไรก็ เดี๋ยวผมจะส่ง ลิงก์ที่ที่ให้คอมเมนต์มาให้นะครับ ส่วนหลังบ้านตอนนี้ยังไม่ได้ไม่ได้เปิดนะครับ แต่ว่าผมจะให้ลองใช้หน้าบ้านดูไปก่อน ผมจะมี Account Demo ให้นะครับ เดี๋ยวลองใช้กันดูนะครับ โอเค สวัสดีครับ